อันนี้ก็มีอาวุธทั้งคู่แล้วใครจะไปคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นที่ข้าวสารสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอยู่ในบาร์มีคนเยอะมากฝ่ายหนึ่งมีปืนฝ่ายหนึ่งมีมีดเหมือนกันแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้คนที่ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเนี่ยต้องมาเจ็บไป2คนครับ คุณผู้ชมแล้วคนเจ็บเนี่ยไม่ใช่คนที่เขามีปัญหากันเลยนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าฝ่ายหนึ่งเขามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ระหว่างที่มาถึงมาเคลียร์กันฝ่ายหนึ่งมีมีดอีกฝ่ายหนึ่งมีปืนแล้วคนที่มีปืนเขาบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังย่านฝั่งธนด้วยเคยมีคดีความมาก่อนครับพอมาเจอกันที่นี่มีการทะเลาะวิวาทกันข้างนอกมาก่อนนะแล้วก็เข้ามาแล้วมีปืนครับมีการยื้อแย่งปืนกันจนคนเจ็บที่เข้าไปแย่งปืนเนี่ยเป็นกาดเป็นพนักงานประจำร้านชื่อคุณสุริยันแก้วพันธ์ได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะว่าถูกยิงเข้าที่หน้าแข้งขวากระสุนทะลุเลยอีกหนึ่งคนชื่อศิรศักดิ์ฉ่ำบุรุษก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เดียวกันถูกยิงเข้าไปที่โคนขาซ้ายกระสุนทะลุนะครับแล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอปืนเจอกระสุนเจอมีดพับปลายแหลมตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยทีนี้เนี่ยกำลังเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่ทราบว่าน่าจะหนีไปแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้กับสน.ชนะสงครามใกล้มากจริงๆอยู่ใกล้แค่30 เมตรอยู่ข้างหลังนะต้องข้าวสารกับสน.ชนะสงครามก็อยู่ใกล้กันทีนี้ครับคุณผู้ชมผู้กำกับสน.ชนะสงครามบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับคนก่อเหตุอันนี้ยังไม่ทราบว่ากี่คนแต่จะออกหมายจับภายในวันนี้เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยมีคลิปมีหลักฐานชัดเจนมีความขัดแย้งกันก่อนหน้านี้ครับแล้วก็มาเจอกันที่นี่พอดีก็เลยซัดกันอีกรอบหนึ่งเลย
ก็ต้อง ย่านข้าวสารนะ ค่ะ แล้วมันเกิดขึ้นในย่านท่องเที่ยวพอดีเลยนะเนี่ย เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไปเลยเหตุการณ์นี้ตัวลูกค้าเนี่ยเขาตกใจค่ะเพราะเขานั่งรับประทานอาหารอยู่แล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งเดินมาทำท่าทำมือขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยตรงหน้าร้านอาหารเลยเจ้าของร้านต้องรีบออกไปกันลูกค้าเอาไว้นะคะแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเพื่อแจ้งตำรวจ มีภาพจากกล้องวงจรปิดรวมถึงคลิปวิดีโอด้วยคือเขาทำมือขึ้นมาลักษณะเหมือนเป็นการขอมีเพศสัมพันธ์กับตัวลูกค้าที่นั่งทานอาหารอยู่หน้าร้านตอนแรกลูกค้าไม่อยากมีเรื่องก็เลยพยายามจะเลี่ยงบ่ายเบี่ยงแต่เจ้าของร้านเห็นความผิดปกติเลยเดินออกมาถ่ายคลิป
คืออะไรคุณพี่ คือ ปึ้ง อะไร ปัง มาทำอะไร อะไร ไหว้ อะไร แล้วเข้ามาทำอะไรเนี่ย อะไร
คือพยายามถามแล้วนะเชิงไล่ด้วยแต่ว่าคนก่อเหตุไม่ได้มีท่าทีสลดหรือเกรงกลัวกฎหมายและเดินเข้ามาใกล้กล้องให้ถ่ายด้วยนะคะทำท่ายียวนใส่เจ้าของร้านสุดท้ายค่ะทางเจ้าฝั่งเจ้าของร้านเองเขาก็เลยโทรศัพท์มาหาตำรวจให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยเคลียร์ให้หน่อยผู้ก่อเหตุพอเจอปั๊บโดนจับได้ก้มลงกราบเลยค่ะกราบขอโทษ
อืม
ผมเห็นผมรับมาหนักแล้วไง
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้เดี๋ยวรอตำรวจ จะโดนรุมประชาทัณฑ์แล้วนะ
เออ
สุดท้ายค่ะถูกตำรวจสภ.บางบ่อเอาไปดำเนินคดีค่ะ
โอ้
นั่งกินข้าวดีๆแท้ๆเลยอยู่ๆมาเจอแบบนี้
ตุ
ลูกค้าก็อาจจะตกใจ
ครับ
ไม่กล้าทำอะไรเสียงดังแต่ว่าเจ้าของร้านเขาก็ตัดสินใจถูกนะคะที่ออกมากันไม่ให้เข้ามาคุกคามลูกค้ามากขึ้นแล้วก็แจ้งตำรวจไป
เออ น่ากลัวมากไอ้ตอนทำไม้ทำมือเนี่ยหน้าตาแบบละลื่นเลยอะ
แล้วเข้ามาใกล้ชิดด้วย
ใช่ครับ